ดูค่ะทุกคน โอ๊ยจิกแว่นอีกแล้ว
กูว่าแล้ว
ชอบไปเลยแว่นเนี่ย
กูว่าข้าง
ชอบนะแว่นเนาะ
นู้นสวยกว่า
ชอบนะคะตัวแว่นเนี่ยดูดิ ดูค่ะทุกคน
เออข้างเนี้ย
ดูที่จ้าทุกคน
เออเนี่ยแหละ เอ้ยถูกมาก
น่ารักค่ะ น่ารักค่ะ
ขยับมาอีกนี่ขยับไปอีกเออให้มันเห็นหลัง
น่ารักจัง นกแสนรู้ค่ะ
เผลอๆได้ปะแบบ
นกแสนรู้ ไปเที่ยวกันไหม
เออมันสวยแล้วค่ะแต่มึงเอ็นโนเอมี่หันตรงๆอย่าค้อไม่ได้ไม่ได้เมื่อกี้อ่ะกูยังไม่ทำดีๆหลีออกแล้วนั้น
ไปเที่ยวกันไหมคะ ดูค่ะทุกคนน้องเขาเกาะแน่นเลยค่ะ จูบหน่อยจูบหน่อยจูบ อ่ะจูบหน่อยจูบหน่อยจูบ จูบเลย
กู ทำไมกูไม่บันทึกหน้าจอไปวะบันทึกหน้าจอใช่ปะ
เจ้าเอ
สวยกว่า
ดูกล้องนู่นดูกล้องดูกล้องค่ะคนสวยดูกล้องค่ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
คนสวย คนสวย
จึ้งไปปะ อ่ะ
ดูจ้องจ้าดูจ้องดูจ้อง
คือสวยเกินเมื่อกี้สวยไปปะ
ดูจ้องดูจ้องดูจ้อง ดูจ้องดูจ้องดูจ้อง
เออ น้ำตาจะไหลอ่ะวันนี้ไม่คิดจะเห็นอ่ะไม่คิดว่าจะได้เห็นอ่ะ
ดูจ้องจ้อง
อยู่หน้าจอแล้ว
น้องเขาหอมหอม
มันดูโป๊ะว่ะแต่ว่าคือสวยจริงนี่คือสวยมากจริงๆแบบ
ไม่เหม็นเลยค่ะทุกคน ไม่เหม็นเลยจ้ะทุกคน
นิวรู้ของจริงอ่ะนี่คือนะแบบการเติบโตของมึงเป็นสวย
น้องเขาน่ารักค่ะทุกคน
ต่างประเทศแน่เลยกับเพื่อนกู
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึง